สวัสดีครับขอเป็นพี่น้องมาอีกแล้วครับแซบอีกแล้วพี่น้องเหมือนบูนะครับ พวงไข่พี่น้องพวงไข่ พวงไข่เตะหน้าผมเลยผมโอ้โหไข่เหลือง อือหือ อืมเขาตามพี่น้อง อืม พวงนี้ไง อืม จับหาพี่น้อง ใส่มาโล่หนึ่งครับ โอ้ไข่เหลืองไม่ลายพี่น้อง ไข่เหลืองหลายครับครับ ผมเลย คุ้มค่าพี่น้องซื้อมาไปซื้อเราโอ้ยโลละสองร้อย บ่ได้ใครเลยพี่น้อง อืม พี่น้อง สองหน่วยแล้วนะ อืม สับกันนะครับ บ่ได้ไปเห็นคลิปของเบิ้มกินแซ่บเลยพี่น้อง อ่าแซ่บไปน้ำกันนะครับฮะ เอาแซ่บกินไปน้ำกันครับ อืม อืม เลยเบิ่งอีสานกันได้พี่น้องฝากพี่น้องคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง หรือว่าอยู่ในประเทศ นอกประเทศครับเหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง ฝากทุกคนนะครับเด้อ อืม ต้องซื้อครับพี่น้อง ใส่ไป อืม โอ้โหแม่น้ำ ลายพี่น้อง อืม กินไข่นี่แค้นพี่น้องบาดนี่โอ้ยตายตายตาย ต้องหาน้ำนะพี่น้อง ขอตรวจเข้าไปนะพี่น้อง โอ้ขอตรวจเข้าไปนะพี่น้องโอ้แค้นเขา ใส่ไข่แดงเข้าไป สามสี่หน่วยนี่ครับพี่น้องโอ้ย บ่ได้เลย อืม โอ้ยลูกเลยมัน เบลล่าพี่น้องครับ อืม บ่ได้พี่น้องกินไปคานเลย โอ้โห เอาไปต้มแซ่บพี่น้องก็สิครับ อืม แต่ว่ามื้อนี้ครับเบิ้มกินแซ่บครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับ อ่า สำหรับกินมาเบิดกับพี่น้องเห็นไหม กินมาเบิดแล้วก็เกลียท่าทางในการกินครับทำให้สุภาพประการนะครับ มื้อนี้กับฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกินไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ